ในปัจจุบันชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยความกดดันและเคร่งเครียด และเมื่อวันหยุดมาถึง เราก็ต่างตามหาแหล่งท่องเที่ยวสุดสัปดาห์ด้วยกันทั้งนั้น แต่รู้หรือไม่ว่าปัญหาใหญ่ที่ตามมาหลังจากการท่องเที่ยวคือ ขยะ แค่ในประเทศไทยประเทศเดียวก็สร้างขยะได้มากถึง 26.77 ล้านตันต่อปี โดยขยะจะส่งผลเสียต่อทั้งระบบนิเวศ และยังส่งผลต่อสัตว์ในบริเวณนั้นได้ ซึ่งขยะบกส่วนใหญ่มักจะถูกพัดลงสู่แหล่งน้ำ และรวมตัวกันกับขยะที่ถูกทิ้งลงแหล่งน้ำโดยตรง ในทุกๆปี ประเทศไทยได้ทิ้งขยะกว่า 1 ล้านตันลงสู่ทะเล ซึ่ง 8 ใน 10 ของขยะที่ถูกทิ้งนั้น เป็นขยะประเภทพลาสติกที่ไม่ย่อยสลาย และทำให้เกิดการสะสมขยะในอ่าวไทย เป็นแพขยะความยาวกว่า 10 กิโลเมตร หรือเท่ากับความสูงของตึกมหานครถึง 3 ตึก และทะเลแปซิฟิกก็มีการสะสม จนเป็นแพขยะขนาดใหญ่เทียบเท่ากับรัฐเท็กซัสถึง 2 รัฐเลยทีเดียว ในปี 2016 มีปริมาณขยะทั่วโลกกว่า 2,000 ล้านตัน ซึ่งในอีก 31 ปีข้างหน้า โลกจะมีแนวโน้มของปริมาณขยะเพิ่มขึ้นถึง 3.1 พันล้านตัน หรือ 75% ของปัจจุบัน ดังนั้นถ้าพวกเราทุกคนยังขาดจิตสำนึกในการทิ้งขยะไม่ถูกที่ ก็จะส่งผลต่อทุกๆชีวิตบนโลกใบนี้ เพราะทุกชีวิตมีค่าเสมอ